ติดถ่ายโฆษณาบ่ซั้นได้ไปนำแล้ว
โอ้เนาะไปพุ่นก็ข้ามไปบ้านเลยเนาะ
พอดีบ่ได้กลับเลยแหละ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคน อ่า พอดีว่าเขาเจ้าสิเดินทางไป อ่า มุกดาหารเนาะทุกคนนี่ ครับเนี่ย
ฮะ
เอาจากซ่องใดเนี่ยอ่ะแนะนำซ่องก่อน
ไป
วัชระเด้อทุกคนเออ
วัชระหนุ่มโสด Official
วัชระ Official แล้วก็พี่แจ็คหนึ่ง
สวัสดีครับผม ฝากช่องเช็คหนึ่งวันฉลองด้วยนะครับ
โอเค
ฝากพ่อพี่น้องทางโซเป่าเล่าวเด้อกดติดตามให้น้ำในเด้อครับเด้
เอา โอเค
อ
กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่
อันนี้ก็คือบรรยากาศโอ้หากระตื้นบรหันเอาเข้าไปปลุกหลายรอบแล้วเอออันนี้คือซ่องพีนัท Channel เนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นมาประมาณจักโมงคืนนี้ตีสี่ตีห้าเนาะเฉพาะละหากระตื้นเนาะอันนี้ก็คือกำลังเกมเนาะทุกคนไปมุกดาหารเนาะนี่หลังจากที่คอนเสิร์ตจบเมื่อคืนนี้ฮัลโหลสวัสดีลากหากระตื้น สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
เออพ่อก็ได้คุณนะพ่อนี่ได้นอนอยู่วะนี่
เรื่องชั่วโมงเดียว
บอกว่านาฬิกาปลุก
นาฬิกา
ปลุกแล้วก็ไม่ยอมตื่น
อันนี้ก็คือกำลังเกมตัวเนาะทุกคนเราตื่นกันประมาณหกเจ็ดโมงเช้า
เอาไปคืนนะคะเพราะว่ามีมันมาจับ ไม่เอาไปคืนเลย ได้เด็
แล้วก็คือคุณแม่เนาะกำลังเก็บเครื่องเก็บของเนาะทุกคน เจอกันเด้อทุกคนอยู่ที่มุกดาหารเนาะ
พอเขาพานยังบ่ตื่นบ่
บ้าน ยังหมดไปปลุกเลยไปไปกวนเลยไปกวน
อืม
เออในห้างนะ
ไปไปไป
ไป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 
สวัสดีครับ <coughs> ไปปลุกไป
พอคำผาน
บาตอนนี้เรากำลังสิไปปลุกคนเนาะทุกคนว่าสิไปแล้วยังบ่ทันตื่น
เดี๋ยว
อยู่ในรถบ่
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยแล้วยังเหลือเกินอยู่ตี
อื้อหือ
พ่อ
ฟ้าเกือบกับไป
พ่อ พ่อ พ่อแล้วบ่ตื่นพ่อ เป็ดน้อย
อืม
เฮ็ดก็มากวนหมู่แต่
ฟ้า
พ่อวันไหนมันสายแล้วตื่น
เอากุญแจของไว้นะเด้อเดี๋ยวสิไปเคลียร์
ฮะ
กุญแจของเฮาเฉย
มันสายแล้วกูว่ารถไปออกเดินทางกันแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้พ่อตื่นสายแล้วเขาจะสิไปเร็ว
เออ กูบอก
เดี๋ยวคือมันเป็นแบบนี้
ว่าเคลียร์งานสุดท้ายเลยมื้อคืนนำไหลหาบักจิกหนึ่งเสียเลยมื้อคืน
เอา
นำหามันหมดเบิดขึ้นเลยมื้อคืน
พี่เขาจะเอาน้ำหาผู้พี่มัดขึ้นเลยไปอยู่ทางไหนมา
นอกนอก
เราไปนอนกันแล้วพ่อไหม
โอ้ น้ำน้ำหาผู้เดียวแบบโอ้ย
หาหอบบ้าน
เขาก็น้ำหากันอยู่
กระเจแว่น
โอ้ย
แว่นพี่เบียร์เอาไปคืนเขาบ่
พี่วัชระไปเอื้อนเขานั่นไปไปว่ากันหน่อย
พี่เบียร์กับเจ๊ห้องอะอยู่อยู่กับพี่ไหม
ตื่นยัง มาพี่มาปลุกพี่อีกมาเลยเขาปลุกแบบแบบแบบเป็นไอ้อะไรที่มันสนุกสนาน
เราไปคืนแล้วพ่อ
โอ้ยว่าสิไปก็ได้ไปปลุกทุกคนแต่ละคนเนาะ <coughs> เอาไม่ไปอีกบาทเนี่ย
โอ้ตื่นยังเนาะที่ไหนที่มันนี่ไป
ปาด
เขาจะเดินทางแล้ว
พร้อมเดินทางแล้ว
เขาจะเดินทางแล้วป้าแม่เบิ่งลูกสาวไปปลุกตั้งคำถามป้าป้าป้าโอ้ยเดินทางกันดิ
ฮะกวนกันเจ้าแต่ละห้องแต่ละห้องเอาสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีพ่อตื่นไปไปมุกน้ำกันไปหากินเขาวน้ำกันข้างๆนี่พ่อไปไปจังม่วน
หาโมงครับ แมนป้า
จังม่วงอะ
คือไปไว้แต่ก็บ่ไปตก
เอาคนไปพร้อมกันนี่แล้วเขาจะเดิน
แล้วบอกกันยังไง มัน
วันแรกจะไปประสานงานกับผู้ถามเรื่องเรื่องของคน
ครับครับ
รุ่นนี้ครับประสานงานเลยก่อนเดี๋ยวนี้คือเมื่อคืนนี่
เอาสเอาให้ลูกสาวเขาช่วงช่วงที่สองนั่นเอาแข้งขวัญใจมหาชนแน่
มาลาฝั่งซ้ายเพิ่นบอกแล้วเมื่อคืนนี่
ไปว่าแม่นน้ำแต่ละลืมหาฟังกันเมื่อคืนนี่เอ้าว่าสิเต้นกันลืมแล้วหมอลืมเขาแต่เอ้ามันเป็นยังวะ
โอ้มาเขา
บ่ได้ฟัง
เขาจะบ่ให้เช็คข้าวเลย มือแรกต้องเช็คข้าวเช็คข้าวก็ได้พอ
ครับครับปัญหาคือคือ
เรียกพ่อคำผ่านยัง
ปัญหาคือเขาเล่นได้บ่ล่ะสนะปัญหาคือเขาเล่นได้บ่ล่ะ
กับเพลงอัน อันยังก็
นะ
อันทางฟันยังบ่ทันถึงอยากลองเช็คข้าวเบิ่งนะพอได้ปะ
อัจระ เรียกคำผ่านยัง อัจระ
เดี๋ยวพอ
เรียกคำผ่านยัง
เออ
โอ้
กวนแล้วกวนแล้ว
เร็ว
ยเออดวน
ได้
ค่ะ
เรา
แล้ว
ยัง
อ่า
กำลังลุก
แต่ว่าถ้าถาเขา
พอกระโตลูก
บ่ตายหรอก
บอกให้มาเออทางนี้มาทางนี้
เออนนนี่ไปไหมตอนเย็นนี่เออนนนี่ไปเนาะไปไปนนนี่
เออ
ไปไปพี่น็อตเต้นชื่อมาจากที่ไหนทำไมไฮจังเลยเออเดี๋ยวว่าพี่น็อตพี่น็อตเฮ้ย
กางเกงนะกางเกงตัวนี้เป็นเป็นลาย
อืม
บอกไปซื้อมาแต่ไทยให้พ่อ ให้พ่อนี่พ่อ เอาบ่แว่นเนี่ยแว่นพี่น็อต
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เรา
นี่นี่ใส่แว่นพอบ้างนี่พอพอซื้อมาแพงนึงมัน
พ่อให้พ่อให้ป้าใส่
ไม่เอา
บอลองลองใส่
เอาปลามันสายโหด
ให้ป้าใส่นี่
เบิ้ง
ปลาสายโหด
ป้านี่
ใส่แบบนี้ไม่ได้
ให้ป้าลองใส่เบิ่งแต่ว่าแว่นพี่น็อตเท่าอย่างหัวไหม
เห็นแล้ว
เงือดหลายเงือดสมอง
คนตอนนี้ข้าเจ้าก็กำลังจะเดินทางไปมุกดาหารในใครที่ว่าอยู่มุกดาหารก็สามารถ
สาว
ไปเบิ้งไปส้มไปเชียร์คอนเสิร์ตของคำลาได้เลยทุกคนเด้อ
เงือดสมองหลายแม่เพิ่นไอ้
นอนค่ะพี่น้องทางพังไทยพังลาวมาให้กำลังใจหลานในเด้
ไอ้เมื่อแรกน่ะจะเจอกับเพลงอหย่างแน่
อค่ะ อุ้ยไปรุ่นเอา พี่น้องได้พร้อมพี่น้องทักไปที่แฟนเพจเสียงอีสานสองร้อยสี่สิบเก้าคะแน
อือฮึ
น รถผู้ใดมา
ว่าจริง
เฝ้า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 บอกบอกจะผู้อื่นบอกจะผู้อื่นน่ะเห็นบ่
ไปเป็นคาราวานหมอลำนี่บัดนี้เฮาก็ได้
เห็นบ่ บอกจะผู้อื่นน่ะน่ะเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งบอกจะผู้อื่นนี่เอาลงเอาไป
คิดได้ไงมานอนปั๊มอ่ะ
อ่าน นี่ดิ
นี่น็อตโทรหาป่าเนี่ย
นี่เด้
นี่ให้เท่าไหนพี่น็อตก็ให้ไอ้ฝนเนี่ยอันหนึงพอได้ของเป็นหมู่กัน
อสายฝน อ่า สวัสดีครับ
เลยค่ะ
อันใดโอ๊ยของข้อยก็
คุณสู
เวลาหากันบ่เห็น
มีแล้ว
ดี
มันคือ GPS นะ
คุณนะครับสวัสดี
เขาก็ได้คลองเท่ๆได้ลูก
วันนี้
ไม่ต้องไปเลย
ออกเดินทางเลยนะครับขอบคุณนะ
ของแบบเปิดเผยวะ
บ่แน่เท่ดิ
พ่อแม่พี่น้อง
จริงๆตำรวจเห็นตำรวจจับเลยเนี่ย
ทุกคนนะครับ สวัสดี
แม่บ่ได้คล้องมันขึ้นบ่ได้คล้อง
ผิดกฎหมาย
ที่กฎหมายบอก
ผิดกฎหมายเนี่ยใช่ผิดกฎหมายประเทศไทยผิดกฎหมาย
ฮะผิดกฎหมายนะ จะว่าเขาลืมไว้ที่จบแล้วไหม
สว่าง พี่กลับมานอนตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งอยู่ปั๊มน้ำมันเอาขับขับไปพูนไกลๆพุ่น
เขาเจ้าลินยังไงเพิ่งมาแจกคักแจงไหน
อุ้ยคุณ
จักโมงฮอดจักโมงเขาเรียนเมื่อคืนนี่
คนมาคนมาตอน
ฮอด4โมงพู้นบ่
สอดแจ้ง
ตอนเที่ยง
สอดแจ้ง
ป๊
คืน
สว่าง
ที่คืน
า
สว่างค่าตา
ตีหนึ่งตีสองสามคนลังมาลุมลุมลุมเข้ามาไหม
จนจบเรื่องก่อนล่ะถ้าล่ำเรื่องจนจบเรื่อง แต่ว่ากรุงเทพ
ไม่เขาเขาคนทำงานไงบางคน
อยู่ลาวนี่บ่เคยแบบบ่มีเคยมีสอดแจ้งจักเทื่อ
เพราะอันนี้มันเป็นลำเรืองไง
มีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีไปเวียงจันทน์พี่น้องเวียงจันทน์ก็ได้ไปที่กัน
จบเรื่องเลย
ว่าวันที่เท่าใด
รอเวียงจันทน์
วันที่เท่าใด
ไปแน่
ยังรอรอก่อน
รอก่อน
รอก็จะทำเอกสาร
อ๋อแต่ว่ามีคิวอยู่พู้นแล้วแม่นบ่
แต่
โอ
ยังยัง้
นี่บอก
ค่าค่าดำเนินการแบบแปดหลักแปดอะ
นี่ไงคะพ่อนี่ไง
แล้วก็ยังสิมีไปอันแม่นหยังก็ท่าลี่บ่
อาลี่
ท่าลี่จังหวัดเลย
เส้นแล้วเมื่อคืนนี่แหละท่านี่
เรียบร้อยเนาะที่ว่า
เอกสารพี่อะไรพี่
ทุกคนเห็นเมื่อคืนนี้เนาะทุกคนที่ที่ว่าเห็นอ่าละคำลาเซ็นเมื่อคืนนี้ก็คือ อันนั้นคือไปท่าลี่วันที่เท่าใด
นี่แหละพ่อ
เก้าสอง
อ๋อวันที่22โอเคไกลผมอยู่ไกลผมอยู่ผมได้ไปน่าจะได้ไปอยู่ดอก
นี่พี่น้อง
นี
เอกสาร่ท่าลี่ท่าลี่นะเนี่ย
อ้าวเนี่ยเนาะ
ท่าลี่นะเนี่ย
สัญญาจริง
ว่านี่นี่มันเขา
ไม่ใช่
เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ
พี่น้องใกล้ๆนี่
อ่า
อันนี้สัญญาจริงๆไม่สัญญาปลอม
เป็นไงจริงๆ
อืม
เก็บไว้กับวันฉลองนี่แหละ
อา
มันจะลอง
วันฉลองเสียก็คือเสีย
มันจะลองเมียเมื่อคืนเนาะ
เจอกันไปขึ้นเด็ก
น้ำหาก็หาไ่เห็นรถก็ไม่เห็นน่ะจะไปนำหาตรงไหนล่ะประธานนี่
จากพารีแล้วก็มาอุดร เดี๋ยวอุดรรอรอก่อน
อืม
พี่น็อตสวยเนาะพี่น็อต
โอ้ยกว่าจะแต่ง
สวยจังเลย พี่น็อตให้ติ๊บพี่น็อตสวยมากเลย
ไปเวียงจันทน์จะไปงั้นไหมบน
ฮะ
สวยเนาะล่องพื้นสองสัตว์
งานงาน งานวันพระธาตุ
อ๋อ
พื้นสอง
ต้องต้องเจรจากับเอากันไหนก่อน
ย่อ
อืมๆๆ
เพราะมันต้อง
รวมที่ออกมาจากห้องได้
ไปแลกวัฒนธรรม
เป็นผู้สาว
โอ้แต่ไปเจองานพระธาตุก็คนก็ตึมแหละ
อืม
เป็นหมู่กับไอ้ฝนไหน
เพราะแม่แม่น้องน้อยเคยไปไง งานพระธาตุ
อืม
เพื่อนถึงแต่งเพลงมาลาฝั่งซ้ายไง เพื่อไปงานพระธาตุ
อืม ไป
มาลองเดี๋ยวขับ
ไป
ไปๆๆไปทุกคน.
รถเอง